ในทศวรรษที่ หกสิบ กีตาร์ไฟฟ้ายี่ห้อ Rickenbacker กลายเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งของนักดนตรีอเมริกัน เมื่อวง The Beatles ใช้เป็นกีตาร์คู่ใจ ระหว่างมาเปิดการแสดงในสหรัฐ ส่วนตำนานเพลงโฟล์กอย่างบ๊อบดีแลนก็ถูกแฟนเพลงวิจารณ์อย่างหนัก เมื่อหันมาเล่นกีตาร์ไฟฟ้าตามวงร็อกดังของอังกฤษ คือการเปลี่ยนแปลงในวงการเพลงสหรัฐ อันเป็นผลมาจากปรากฏการณ์ British Invasion เมื่อศิลปินดังจากอังกฤษก้าวมาประสบความสำเร็จในสหรัฐอย่างไม่เคยมีมาก่อน จากการเป็นตลาดวงการเพลงที่ใหญ่ที่สุดในโลก การประสบความสำเร็จในสหรัฐคือเป้าหมายของศิลปินอังกฤษแทบทุกราย ซึ่งปรากฏการณ์ British Invasion มาเกิดในสหรัฐเป็นครั้งที่สองในยุค แปดสิบ จากการมาถึงของช่อง เอ็ม ที วี เมื่อศิลปินอเมริกันยังคงเน้นโปรโมทผ่านรายการวิทยุ แต่ศิลปินอังกฤษหันมาโปรโมทด้วยมิวสิกวิดีโอ ซึ่งเป็นสื่อที่กำลังมาแรง ทำให้เพลงของนักร้องแดนผู้ดีได้รับความนิยมแซงหน้าผลงานของนักดนตรีท้องถิ่นอีกครั้ง แต่ในยุค เก้าสิบ ที่วัฒนธรรมคือบริทาเนียของอังกฤษได้รับความนิยมไปทั่วโลก วงร็อกชั้นนำของอังกฤษกลับล้มเหลวในการตีตลาดสหรัฐ เนื่องจากเอกลักษณ์ของดนตรีและเนื้อเพลงของวงแนวบริตพ็อปมักเน้นความเป็นอังกฤษมากเกินไป จนแฟนเพลงอเมริกันเข้าไม่ถึง ตรงข้ามกับความสำเร็จเกินคาดของบุช วงร็อกจากอังกฤษที่ไม่ค่อยโด่งดังในบ้านเกิด แต่กลับเป็นที่ชื่นชอบในหมู่แฟนเพลงอเมริกัน เนื่องจากวงเน้นสำเนียงดนตรีดิบหยาบแบบแนวกรันจ์ร็อก ซึ่งเป็นแนวดนตรีที่ได้รับความนิยมในสหรัฐอย่างสูงช่วงยุค เก้าสิบ ทัศนคติที่แตกต่างของสื่อวงการเพลงของทั้งสองชาติยังมีผลต่อความนิยมของวงดนตรี ขณะที่สื่อวงการเพลงอังกฤษเน้นสนับสนุนวงดนตรีที่นำเสนอความแปลกใหม่ ทำให้ศิลปินหัวก้าวหน้าจากสหรัฐหลายวง ประสบความสำเร็จในแดนผู้ดีมากกว่าที่บ้านเกิด แต่สื่อวงการเพลงสหรัฐที่พึ่งพาการสนับสนุนจากค่ายเพลง ปิดโอกาสแจ้งเกิดของศิลปินนอกกระแสจากต่างชาติจึงเป็นเรื่องยากที่ศิลปินดังจากอังกฤษจะยอมทิ้งสถานะซุปเปอร์สตาร์ในบ้านเกิด มาทัวร์รอบอเมริกาเป็นเวลานับเดือน เพื่อหวังแจ้งเกิดไม่ต่างจากศิลปินหน้าใหม่ในสหรัฐ ทศวรรษที่ผ่านมาหลายวงดังของอังกฤษพยายามหาหนทางหลายๆวิธีในการสร้างชื่อในสหรัฐ ทั้ง Mumford and Sons ที่ได้รับความนิยมในอเมริกา จากการใช้สำเนียงโฟล์กร็อกที่แฟนอเมริกันคุ้นเคย ขณะที่ Muse วงร็อกที่ส่งอัลบั้มขึ้นชาร์ตท็อป สิบ สามชุดติดต่อกัน ก็มีเบื้องหลังความสำเร็จจากการตระเวนทัวร์สหรัฐอย่างไม่ลดละในยุคก่อตั้ง จนวงเป็นที่รู้จักในสหรัฐพอๆกับที่อังกฤษ ซึ่งปัจจุบันทางวงยังหันมาโปรโมทผลงานผ่านดนตรีประกอบภาพยนตร์หรือละครดัง ซึ่งเป็นการรักษาความนิยมให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง